รสชาตินี่หวานหนุ่มดีเลยครับนี่ดีครับ นะ แข็งๆงามๆเลยนะครับ ไปพุ่นบ่ หนาดีแห้ง นี่อีกอันหนึ่ง
อืม สวยๆค่ะ
เป็นแดงนาหรือกอ
เดี๋ยว เทียงกันเห็ดแดงนะก่อนอย่าเห็ด
อืม
แข็งดีขนาด
สวัสดีครับผ
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อพี่น้องพ่อกับน้องหนึ่งกับแอดมินเนาะจ้า
ม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้านาทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพอกับบ้านวิ่งกำลังในเสาร์ที่แล้วหนึ่งวันนี้
ในเสาร์ของวันพฤหัสบดีเนาะจ้าตรงกับวันที่สิบเอ็ดจ้าเดือนธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า
วันนี้เรากลับมาพอกันอยู่ในป่าบ้านน้องเมกนะครับผมเขตบ้านน้องเมกตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมหลังจากเมื่อวานก็ มาเอาเห็ดแดงนาหรือว่าเห็ดกอปลาย่างนี่น้องหนึ่งเนาะ
จ้า
วันนี้ก็สิมาเบิ่งคือเก่านะครับไปลุ้นกันเบิ่งนะครับจะได้สิมานบ่นะครับผมปะครับ
ไปจ้า
อ่ะเริ่มต้นเข้ามาก็พอแล้วบ่น้องนึง
พอแล้วจ้ะ
นี่นะครับ
ตัวนี้ได้บ่ตัวนี้บ่ได้มาเอาพี่
แดงนาปลาย่างหรือว่า แดงดางเห็ดกอปลาย่างนี่แหล้วนะครับคุณนะ อืมดอกเห็ดกอใหญ่
แข็งดีค่ะ ทั้งพี่อีก
ตัวนี้สีชมพูเลยครับ
ค่ะเพิ่นอันนี้เนี่ยแม่งกิน
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เป็นห่วงนะครับอยู่ทางนี้ปลอดภัยดีนะน้องนึงเนาะ
นี่จ้ะ
ในพื้นที่ตำบลนี้เขตนี้เพิ่นบ่ได้ให้อพยพนะครับ อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยอยู่ครับ คนกับถิ่นกับแถวนี่ก็มาหาเห็ดหาหยังใช้ชีวิตปกตินะครับผม หาอีกน้ำปลาย่างนี่แหละนะครับ
โอ้ คือจังดอกบ่ใหญ่คือแข็งอยู่
เป็นลานะครับเหมือนกัน จับขาที่สูงเอาเพิ่นว่าขาเพิ่นมัดโกนคือเห็ดองค์นกใหญ่นี่เนาะ
จ้ะ
ป่าเพิ่นนี่กว้างใหญ่แห้งครับคือผมเว้าให้ฟังเมื่อวานนี่แหละครับ ส่วนนี้บ่ได้มาเมื่อวานน้องนึง
แม่นจะก็เลยมาเลาะเบิ่งเนาะ
ทางนี้มีตูมลายอยู่ด้วยครับพี่ ยายมาพี่เลย
โอ้ย ข้างหน้าพุ่น
อีกนะครับ ส่วนเสียงฝ่าห้องก็ได้ยินเพราะบำบามอยู่นะน้องหนึ่ง
ไอ้คือ
นี่คุณแม่ หลายท่านเพิ่นโทรมาถามอยู่ครับเมื่อคืนก็บ่เป็นหยังนะครับ
ยังปลอดภัยอยู่จ้ะ
ส่วนเรื่องคอมเมนต์เพิ่นว่าบ่ย้านบ่หยังบ่ก็ ก็ย้านทุกคนล่ะครับแต่ว่าอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยก็เลยพากันหากินได้ตามปกติครับ เป็นกำลังใจให้ทหารแนวหน้าทุกท่านนะครับผมแล้วก็
พี่
ท่านที่อพยพก็เป็นกำลังใจให้นะครับ คาดว่าอีกบ่โดน ตามพื้นที่แนวชายแดนก็สิปกติอยู่ดอกนะครับผม ตูมงามเห็ดของเฮานี่ก็ได้มื้อ
พุ่นน่ะ
นะ
มีอีกวินนี่ข้างตานี่ นี่
หมุนรอบวงกลมเลยตัวมัน
นี่นี่
เพิ่นออกเพิ่นก็ออกหมู่ใหญ่แนวนี้แหล้วน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ ดีแข็งดีอยู่เด้
เห็ดหน้าเลยก็ออกแค่น้องหนึ่งช่วงนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
ทางบ้านได้ไปเบิ่งอยู่ครับ ย้ายไปทางเพิ่นบ่น้องหนึ่ง ดอกเพิ่นจะเป็นสีครีมเนาะน้องหนึ่งทางนี้
จ้ะ โอ้ย ปล่อยผู้ชายวิน นี่ก็เหลือกเอาคือเก่าหน่อยวินเนาะ
แล้วว่าจะ
นี่ได้อยู่นี่ที่แบบนี้ที่ลายเนี่ย
ทางคนอีกหนึ่ง
นี่เด้นี่
รสชาตินี่หวานนุ่มดีเลยครับนี่ แต่สิบ่นุ่มแห้งคือเห็ดเผิงนั่นหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ตามสไตล์เห็ดดอกแต่ว่าสิบ่หยาบแห้งคือเห็ดก่อแดงใหญ่ครับ
อืมเอาเอาไว้เพื่อนพี่ นี่ดิข้างพวกใหม่นี่ นี่
ตัวนี้ได้บ่
ตัวนี้ได้บ่
ได้บ่
บ่ได้วิ
พี่ พี่น้องนึงน้ำจังสีนี่
ได้บ่
มาเปิดเบิ่งเบิ่ง ตนุตินิเซลอยู่นี่ อ๋อตัวนี้จะเปื่อย
นี่ได้อยู่นี่
นี่ดิ
โอ้ตัวนี้บ่ได้
บ่ได้อ่อนบ่
โอ้ยเสียดายเฮ็ดเด้
ว่าดอกหนึ่งดอกนี้ดอกหนึ่ง
เปิดเบิ่งก่อน
แข็งบ่
แข็งดีอยู่เด้อ โอ้ยบ่ได้พี่ทั้งหลังพี่ ตัวนี้ได้แน่นอนนี่
ตูมงามๆครับ
นี่เด้วินดอกหนึ่ง ถึงสิบ่จูมแต่ก็บานแข็งอยู่ ทางนั้นอีกนั่น
อืม
แข็งดีขนาด นี่อีกนั่นนี่
แต่ละนี่
นี่เด้ ขาใหญ่ๆนี่ นี่พุ่น
งามมัน
งามเลยตัวนี้
แข็งงามดีแฮง
ตัวนี้จูม
ตรงเป็นแห้งออกคอน สีชมพู จากดอกที่นี้
โอ้ยหลายดอกทีเดียวพุ่น
นะ
พี่ พี่
อ่ะไล่ไล่มาจะพุ่นเลยก็ได้
พี่ พุ่นพี่พี่พี่ยาวๆมาพี่เลย
ใส่อีกเนี่ยเขี่ยก็หนึ่งหนึ่ง นะ แข็งงามๆเลยนะครับ พี่น้องก็หลายได้ครับมื้อนี้
ทาตะหน้ารถเต็มเลยเนาะ
แมน ทัศนาป่ายาง เสียง กำลังขามมาอีกก็มี อย่างใดอีกหนึ่ง
เอามา
ดอกงามขนาด อีกตัวนึง
นี่ล่ะ มีหมดผอมตัวนี้อยู่
อีกหนึ่ง
ตัวนี้ถือฮอตด้วยนี่
เสือเพิ่นมานำหนามเลย นี่ครับ
นี่ นี่
ทางนี้ก็มาอีกแล้วรถ
<laughs>
<laughs> นี่ดอกแดงๆครับผม
อีกจ้า ทางพี่อีกลืม อืม นี่เดี๋ยวดิ เห็ดเอ้ยเห็ด
อ่ะนะครับบานไว้ขึ้นมาทั้ง ป่ากอต่อป่ายางหน้านี่นะครับนี่น้องเนื่องเฮ็ดนาแลนี่ นี่ อ่ะนาแลป่ากอ พี่น้องหนึ่ง
นี่ก่อน
นาแลนี่สิแข็งกว่าแดงหนาอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
เก่าคือรอบก่อนนี่ก็เฮ็ดบดแล้วเนาะน้องหนึ่งมา ขึ้นเฮ็ดแหลงๆเมื่อวานนี่ก็ฝนลิ้นอยู่เด้อครับยามมื้อแลงแม่นบ่น้องหนึ่ง
อืม
กับ
ย้อยเม็ดอยู่
ซุ่มหย่อนอยู่แม่นบ่
จักสิซุ่มบ่ได้วินเลยนับ
คนนี่แสบขี้หย่อนอยู่นะครับน้องหนึ่งไปตลาดเมื่อวานนี้ ตอนแลงๆนะครับ
คนได้วินอยู่ในใหม่ อุ้ยเกิดแนวใดเนาะนี่เนาะ
ตาขาวๆแดงนากันมาน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
มื้อนี้ก็สิได้ไว้ขึ้นมาปากกอไว้พี่น้องหลายน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ให้คนหาอยู่หั่นแหละครับมอเตอร์ไซค์จอด เต็มอยู่นำมื้อนั้นนะครับ แม่นบ่ เพิ่นบ่เห็นว่างั้น
เอา บ่เห็นตูมเห็นแต่บานเพิ่น
อืมเป็นหมู่เลยตัวนี้
เกิดด้วยกัน
ตัวนี้เห็ดแดงหนาตัวนี้เด้
ก็อ้าวตัวนี้
ดอกเพิ่นสิคล้ายๆเห็ดหาดได้ครับก็เอานี่ แต่เห็ดหาดสิมียางเนาะน้องหนึงเนาะ
แต่ว่าก็อ้าวบ่มียางเนาะ
แม่นรสชาติคือก็แดงเฮานี่แหละครับ
ตัวนี้แดงนะจ้ะ ดอกนี่ มาสมบูรณ์แบบ
อืมเห็ด ก็แดงใหญ่
คักแท้
นี่ครับ ตัวนี้น่าซ้ำมันน้องหนึง
เดียวกันในวิน หน้าซ้ำต้องขายาวนั่นตัวนี้ขาบ่ยาวปานใด เย้
ได้ละ
นี่งามๆเลย
แม่ลูกไว้อยู่นี่
นี่ลูก จูมเพิ่นจ้ะ แดงหนาจ้ะ
แค่นี้อีกเดียวนะ
ทางนี้หลังแร่
นาแลนะครับนี่ ตายมาพี่ว่าเฮ็ดนาแลอย่างหนึ่ง
ตัวนี้นาเดียที่ม่วงม่วงเลย
โอ้เฮ็ดแกออกข้างไงได้ครับบ่คือปลาย่างเนาะน้องนิ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
ตัวนี้
จูมเห็ดแดงหนาจ้ะ
อีครับ อีกใบหันหนึ่งหนึ่ง
ดีจ้ะ
แดงด่างปากกอ
นี่จ้า
ใส่อีกหนึ่ง
นี่อีกนี่ข้างๆกับตาเลย บ่เห็นผมได้เห็ดออกลอกอยู่
ไปพุ่นบ่
อีกฟังคุณอีก
นี่นะครับดอกกี หนาดีแห้ง
พุ่นอีกพุ่น
หลีเนี่ยนะครับ
ขาพุ่นนั่นแท็กสิเตี่ยไปใส่
บาน
ตัวนี้หน้าเล่จ้า
นี่อีกหนึ่งหลีอยู่นี่ พี่อีกหนึ่งพี่
โอ้ตัวนี้ก็อยู่กลางทางงามๆค่ะ
พี่ย่างมาเลย
อืมพุ่นน่ะ
อีกจักดอกอยู่นี่หนึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวลงไปเรื่อยๆ
ไหนวะนี่
ไป โอ้ตัวนี้บ่ได้ โอ้ยได้ดอกเดียว
ตัวนี้สิได้บ่
บุ้ยตัวนี้บ่ได้บ่มีตัวใดดอกไอ้วินเลย
ตัวนี้ดิ
อืม ตัวนี้ โอ้แดงแดงนะไอ้วินแดงนะหรือแดงหมวกนี่
วัจนาเลสีชมพูนะครับ
จ้ะ
ดีครับ ตุ่มงามเลย เป็นไงบ้าง
โอ้เฮวิน พี่มาเอาดอกพี่ นี่ดอกอะไรอยู่นี่
แข็งอยู่ดอก
งามเลย นี่จังสิคือ
เออ
ปวด
เป็นงามครับ งามบ่
แม่น อุ้ย อย่าข้าวอย่าข้าวที่หาดอกคุณนี่
มันมีหน่อยกอหน้าหัวที่แหลก เพิ่นอยู่ในดินแห้งนะครับตูมเพิ่น
ยังไงวิน
เปิดเบิ่งตรงนี้นะครับ
มองนี่มองนี่
นี่นะครับ
หาดอกอยู่ได้วินแต่ว่าดอกที่หา <laughs> นั่น
เป็นเหี่ยวแล้วนะครับตัวนี้ อีกอันหนึ่ง
อืม สวยๆค่ะตัวนี้ได้เบิดเลยจ้ะ ใส่กระตาน้ำก่อน
อีกคน
อุ้ยดอกนี่
หมดมากินน้ำหวานไปแล้วนึง อ๋อเห็นยังบาน
เก็บเห็ดบดแห้งออกจากค้อนบัดนี้
นี่นะครับ
โอ้ยค้อนสี่เนาะตัวนี้เนาะ
ว่าสิขึ้นไปเบิ่งอยู่เพิ่นบ่ทันออกนะครับ
แข็งบ่ได้ว่าแข็งบ้านแตกอยู่เนาะ
แม่น เป็นธรรมดาแนวนี้บางหม่องเพิ่นก็เอาไปปรุงอาหารอยู่เลยครับ
เนี่ยน้องนึงเก็บออกบ่ครับ
สุดขอนเลยตัวพุ่นนะ
เสียดายแหงไว้อยู่เด้อมาพอตอนเพิ่นอ่อนมึงเด้
พูด นะครับ เก็บออกตรงนึง
เก็บออก
บันรอบใหม่เพิ่นก็กันนี้เพิ่นเกิดบ่ได้นะครับคันเป็นแนวนี้น้องนึงเนาะ
แม่นจ้ะ
เห็นบ่ครับ ถ้าดอกอันนี้เพิ่นบางออกแล้วเพิ่นจังสิมีนะครับบัน เก็บเห็ดบดออกแล้วก็มาเอา
เห็ดแดงนะ ตัวนี้เป็นเสือ
ตัวนี้
ตัวนี้
ก็เอา
ก็อ่าวจ้ะ
ดอกยังสดๆอยู่ครับ ตัวนี้แดงนาหรือกอ
เดี๋ยว เถียงกันเห็ดแดงนะก็อย่าเห็ดแดงนะ
แดงนานะครับ ตัวนี้นาสีซ้ำๆ อยู่พื้นที่บนหนึ่ง
นี่อยู่ข้างรถ <laughs> จอดรถ จอดรถใส่กันก็เม็ด
แต่รถเลยก็ย่างกายเลยนะครับ
กายกลับมาเอาคือเขาไอ้วิน
อ่ะหอดรถเลยสิพาลงไปเบิ่งตอนนะน้องนึงเนาะ เบิ่งตอนป้าหนาวนะครับ บ่ได้มาเบิ่งดนแล้วมีแต่ อ้ายน้องนึงนะครับหรือว่าลุงเพิ่นมายาม แต่ว่าเพิ่นสามมือเพิ่นยามเทื่อหนึ่งมา
จะไปชองเบิ่งวันนี้เนาะ
ไปส่องเมืองคาดิมกกินกับแกงเห็ด
แต่ว่าน้ำก็เริ่มหน่อยแห้งแล้วหน่อยวินเนาะ
แม่นไปเบิ่งเพิ่นแล้วครับลักษณะน้ำจะเป็นจังไดนะครับ มาหอดเมืองนี้นะครับได้ยินเสียง น้ำตกนี่แหละนะลำห้วยลำมืดป่าย่างนี่แหละนะครับ ไปเบิ่งเบิ่งสิเป็นจังได หนึ่งยางหลวงนาไปยามก้อนกันแล้วนะครับ เอาเปรียบได้น้องหนึ่งนี่ เบิ่งก่อนนะครับ
อมเสียงไผ่เราะเลยบาทนี่
เช็คเหมือนกันนะครับ นี่ก็
ยกลงเบิ้ง
พอได้ขี่หรือคนบ่
นี่เด้ปลาหลาดปลาหลาดปลาดุก
โอ้โอ้ใช่ล่ะ
เด้นะเด้นะเด้ อุ้ยปลาดุกค่ะปลาดุก เอาปลาลงไป นั่นปลาดุกลงแล้ว
เอาในห้องใหม่นะ
เขย่าเขย่า สั่นลงไปไอ้วินสั่นลงไป
เพราะว่า
อืม
เราจะไปโพสต์ขึ้นมา
ไปโพสต์ขึ้นมาเบิ้งสิมานบ่เนาะจ้ะ แต่ที่แน่ๆเห็นปลาดุกสองโตวว่าหัน โพสต์มาไอ้วินคือจอบจอบ <laughs> ปลดลงมาเบิ้ง นี่บ่ เอาลากเลยบ่บาดนี่
ลากจะผีขึ้นมาเลย
ลงบ่ละปลาดุกสองตัวว่าหัน
นี่ครับ
ลงมาเนาะ
คนคนไปตีว่า
ใช่ล่ะ ใช่เลยเอ้า ปลาเสื่อมก็มีกระปูก็มี ใช่ล่ะปลาดุก
ไม่ได้หันแล้วนึง
โอ้นี่ดิดอกแดกดอกแดกอยู่
นะแก่
เอาอีหยังนี่
เอาใส่กระตาไปเก็บไปเถิงเมื่อหนึ่งหนึ่งหยาดปลาดุกเป็นลง
เอาสิเอาไปใหม่ออกก็ได้วินเดี๋ยวเปิดเอาไปใหม่ออก
เก็บเอาใหม่ๆออกหนึ่งหนึ่ง
ใบใหม่บ่หลายปานใดเก็บออกเลยวิน
เดี๋ยวที่
เดี๋ยวเทใส่กระตาเลยบัดนี้
แมน
เพราะว่าเห็นตัวปลาดุกแล้วนั่น เห็นบ่
ปลาขาวก็มีเห็น
นี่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 เด้นี่เด้
นะครับ
ใหม่ออกเลย
ปลากดก็มีตัวนี้
สิได้ปิ้งกี่ดอกคือ
เอาใหม่ๆออกแล้วก็เทลงเลย
เฮ้ยได้ป่นไอ้วิน มื้อนี้
ตอมก็ได้นี่เสียพักหลาย
ปลาดุกนี่บ่ เอาก็เจ้าหนึ่งเห็นปลาดุกสองตัว
ลงบ่เบิดบ่หนึ่งหนึ่ง
จะใส่อีกตัวหนึ่ง
อ่ะมัดไว้บัดเดี๋ยวจะลงไปพุ่น
เอากระปูออกก็คือปูแบบ
อ่ะแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้านา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม สำหรับการเข้าป่าหาเก็บเห็ดป่าในมื้อนี้นะครับผมวันพฤหัสบดี ที่สิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแล้วก็แวะพามายาม ตรงตอนป่าหนาวนี่นะครับผม พิกัดมื้อนี้ก็บอกอีกทีหนึงนะครับป่าบ้านหนองเม็กตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ประครับไปเบิ่งผลงานโดยสรุปโดยรวมกับน้องหนึ่งกันเลยนะครับคุณ น้องหนึ่งยาย่างขึ้นไปถาอยู่หมองจอดรถพุ่นนะครับ เบิ่งเฮ็ดเฮาแล้วก็ปลาหันน้ำนะครับโดยละเอียดอีกเทื่อนึงครับผม ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงเก้านาทีแล้วนะครับผม เสียงฟ้าห้องก็ได้ยินพ่อบำบำพุ่นนะครับฟ้าห้องยามหนาวนำชายแดนพุ่นนะน้องหนึ่ง
ก็ได้ยินแต่บี พี่แม่
เป็นยังไงน้องหนึ่งมื้อนี้
หมานอยู่จ้า
พี่นะครับเห็ดของเฮามื้อนี้ก็เป็น กอป่ายางนากับกอป่ากอนี่แหล้วน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะแล้วก็มีเห็ดนาแลแล้วก็ เห็ดก่ออ่าวเนาะ
แม่นนะครับนี่ส่วนปลาเฮา
ปลาเฮาได้ไปป่นจ้ะ
นี่นะครับ ออมก็ได้อยู่ครับออมหนึ่งใจพักหลายๆนะครับ
โอ้ยเวียนคือลิบ คือคือลิบ
เพิ่นลงบ่ทันแห้งนะต้องหนาวๆเนาะหนึ่งปกติ
แม่น
ลำห้วยซ้ายนี่ต้องเพราะว่าตอนนี้เพิ่นเอิ้นตอนป่าหนาวเนาะ
แต่ว่า น้ำก็ลงแน่แล้วเนาะ
แม่นนะครับ
ก็บ่ทัน
จะหลายๆคือช่วงน้ำมาแห้งนั่นก็เอายากนะครับเพิ่นบ่คือ
ไหลไปน้ำน้ำ
พามา พาเบิ่งตอนพายุอิหยังกันหนึ่งตอนนี้
ลงเลยพี่น้อง
นี่นะครับ
แต่ว่าเห็ดของเฮานี่ก็มันสุดยอดเต็มตาใหญ่เฮาอยู่เนาะ
เห็ด แม่นนะครับเห็ดนี่ก็ได้เลือกเอาคือเก่าเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะก็จะมีบานมีจูมคือเก่าแล้วเนาะเห็ดเนาะ
แม่นพี่น้องก็มาหลายเนาะน้องหนึ่งมื้อนี้รถจอดเต็มเลยนะครับทำตาตนานั่นนะครับคือมีเสียงรถเสียงหยังเข้ามาอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ จ้ะ อ่ะแล้วนะจ๊ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องหนึ่งกับไอวินก็พาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดก็ถือว่าสุดยอดความหมานอยู่เนาะจ้ะเต็มตาใหญ่เฮาหมอกอกเลยเนาะจ้ะก็พามายามป่าปลาก็ได้ปนหนึ่งอยู่เนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับไอวินด้วยจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องหนึ่งกับไอวินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดแต่ละมื้อเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาละนะครับพี่มีใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม สำหรับการเข้าป่าหาเก็บเห็ดป่ามายามตรงตอนป่าหนาวในมื้อนี้นะครับ วันพฤหัสบดีที่สิบเอ็ดเดือนธันวาคมนะครับผม ก็คือผมบอกแล้วนะครับบางท่านเพิ่นว่าเห็ดหยังคือออกยามนี้นะครับ ก็คือฝนกำลังไปช่วง เดือนพฤศจิกายนนี่นะครับอย่างหมู่บ้านก็ลิ้นมาอยู่ค่อยๆเพราะแสบขี้งนี่นะครับ ฝนปีนี้ก็ ตกขนาดนะครับผมเห็ดก็เป็นตามที่น้องหนึ่งบอกนี่แหละนะครับผมคาดว่าก็สิได้เก็บอีกดนอยู่นะครับ หลายเห็ดหลายชนิดอยู่นะครับเพราะว่าออกมาหลายรอบแล้วเห็ดนาแหล่ก็ได้เห็ดบดก็ ก็สองรอบแล้วนะครับก็ถ้าลุ้นกันเบิ่งอีกนะครับสิ ขอดมือใดสิออกมือใดสำหรับเห็ดบดขอดนะครับผม ก่อนจากกันนี้นะครับขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่าน ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ร่วมแนะนำติชมให้กำลังใจเข้ามาในรายการ ผิดพลาดประการใดหรือว่าตอบคอมเมนต์ช้าบ่ทันใจกราบขออภัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านไว้นำ อีกอย่างหนึ่งนะครับผม ขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ผู้ขาทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยหลายใดมากำกายสุขทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจคิดหวังสิ่งใด ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งขึ้นไปนะครับผมสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม พบพ้อกันมื้อใหม่คลิปใหม่ครับ